สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับไมค์อีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะไมค์ก็อยู่ที่จังหวัดจิบะค่ะ วันนี้นะคะไมค์จะพาทุกคนมาแคมปิ้งนะ ข้างหลังไมค์เนี่ยจะเป็นเต็นท์นะ เต็นท์นอนของเราวันนี้ คืออันนี้เป็นครั้งแรกที่ไมค์มาแคมป์ที่ญี่ปุ่นนะคะ เอ้ยไม่ใช่ครั้งแรก อันนี้ครั้งที่สอง ครั้งแรกเนี่ยไปแคมปิ้งที่จังหวัดยามานาชิ แต่ว่าเราไม่ได้ตั้งเต็นท์เองนะ อันนั้นเราไปเช่าเป็นเหมือนแบบเป็นบ้านนะคะ แล้วก็อยู่กับเพื่อนนะ แต่อันเนี้ยคือแบบเป็นลานแบบให้เรากางเต็นท์เองนะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูข้างในมา คือจะบอกว่าไม่มีอะไรเลย <laughs> มาตามมาค่ะตามมา นี่เต็นท์ของเรานะ เต็นท์ของเรา ยี่ห้อ Sabbatical มามามาเข้ามาข้างใน เข้ามาค่ะ เข้ามา จะพามาดูข้างในนะ อันนี้จะเป็นเต็นท์ที่อยู่ข้างในอีกทีนึง ก็คือจะเป็นเต็นท์นอนของเรานะ อันนี้เปิดฝั่งนี้ ฝั่งนี้ นี่ ข้างในจะเป็นแบบนี้ เข้ามาใกล้ๆค่ะ <laughs> ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าถุงนอนนะคะ เราก็จะปูวางเอาไว้ตรงนี้ แล้วก็นอนได้ประมาณสองคนนะ อืม ก็คือไม่ได้แบบว่าใหญ่มากเท่าไหร่ แล้วก็ส่วนพื้นข้างนอกตรงนี้นะ บริเวณเนี้ยเขาก็จะตั้งเป็นโต๊ะเก้าอี้อะไรอย่างนี้ ซึ่งตอนนี้เรายังไม่มีงบนะคะ <laughs> เพราะว่าเราเพิ่งเริ่มเนอะ แล้วก็ค่อนข้างจะใช้งบประมาณนะ นิดนึง เดี๋ยวเอาไว้แบบว่าครั้งหน้าเนี่ย ถ้าสมมุติว่า อ่า เรามีเงินพอที่จะซื้ออุปกรณ์อย่างอื่นได้ แล้วก็จะทำให้มันแบบว่าเขาเรียกสวยกว่านี้นะทุกคน แล้วก็จริงๆวันนี้ไมค์ไม่ได้มากับพี่รุยสองคนนะ วันนี้ไมค์มากับครอบครัวพี่รุยด้วย ก็จะมีพี่ชายคนโต พี่ชายคนรอง แล้วก็น้องชายนะคะ เออ เดี๋ยวตอนเย็นเราจะทำบาร์บีคิวกันใช่ไหม
ใช่ครับ
<laughs> ค่ะ แล้วก็จะมีอาหารไทยบางอย่างนะคะ อย่างไก่ย่างกับต้มจืด เต้าหู้หมูสับ เดี๋ยวไว้เราไมค์จะเก็บบรรยากาศรอบๆ อ่า แคมปิ้งให้ทุกคนได้ดูกันนะ โอเค อย่าลืมติดตามนะทุกคน ก็อันนี้จะเป็นเต็นท์ของน้องชายคนเล็กนะคะ อันนี้เป็นเต็นท์ของพี่ชายคนรองค่ะ ดูสิ คือการจะทำเต็นท์นี่คือไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะทุกคน มันเป็นเรื่องยากมาก คือจะบอกว่าคนญี่ปุ่นนะเขาชอบแบบมาตั้งแคมป์กันมากเลยนะ เพิ่งรู้ คือแบบ อ่ะ เดี๋ยวจะให้ดูบริเวณรอบๆนะคะ นี่ ดูสิ คือนี่คือที่ทุกคนเห็นนี่คือเขามาตั้งแคมป์กันนะ คนเยอะมาก อากาศดีมากเหมาะกับการตั้งแคมป์นะจ๊ะ นี่เดี๋ยวเป็นเต็นท์ที่เราเอาไว้ทานข้าวกันนะทุกคนวันนี้ ก็
酒飲むぞ。
<laughs> อันนี้ก็
チューブより大事なことがあるぞ。
เป็นเต็นท์ของพี่ชายค่ะ เหมือนเดิมนี่พี่ดุยโทโมมิซังนะคะ <laughs> แล้วก็คูปาคูปี
お先に。
はいどうぞนี่เรากำลังทำข้าวกำลังทำไข่เจียวนะคะ จะออกมาเป็นไข่อะไร ลมแรงมากอะทุกคนวันนี้ ไข่เจียวเราไม่สุกสักทีダメだね。出来上がったน่ากินไหม โอ้ยโซでしょน่ากินไหมพี่ดุยโห
うん、食べましょ
น่ากินมาก中中チーズ入ってますか
う。ん
大
チーズ入ってる。入ってない、入ってないから、上から。
あ、入ってあ、上から。おーおー
まあいいよ、全部洗ってきて。
くーちゃん、くーちゃん、くーちゃん。
クッパキャンプはどうですか？楽しいですか？
楽しい。
マインさんはどうですか？
楽しいです。เขามีที่ให้สำหรับแบบสุนัขมาแบบวิ่งเล่นหรืออะไรอย่างงี้ด้วยนะ ตรงนี้นะทุกคนก็จะเป็นที่สำหรับให้แบบคนที่เอาสุนัขมานะคะ พาน้องเนี่ยมาวิ่งเล่นตรงนี้ได้นะ เขาก็จะแบ่งเป็นโซนนะอันนี้ก็จะเป็นโซนของสุนัขพันธุ์ใหญ่ขึ้นมาหน่อย ถ้าฝั่งตรงนู้นก็จะเป็นสำหรับพันธุ์เล็กนะ ทุกคนเดี๋ยวไมค์จะพาไปดูบรรยากาศรอบๆที่ตั้งแคมป์นะไปตามมาค่ะ ไปดูด้วยกัน นี่นะเขาก็จะมาเนี่ยคือเขาไม่ได้มีว่าที่ของใครของมันนะทุกคนก็คือพอจ่ายเงินเสร็จแล้วก็สามารถแบบมาตั้งได้ตั้งแคมป์ได้เลย ตั้งเต็นท์ได้นะ เลือกเองได้เลยいっぱいいるね。
そうだね。
ね
これでも少ないみたいよ。
あ、そう。
うん。
うん。
一泊はいくらなの？
どうかな、あの、まあ、人数にもよるけど、
あ、そう。
ろくせんえんからはっせんえんぐらいかな。
อันนี้อาจจะเป็นเป็นหมูที่จะไว้ทำข้าวแกงกะหรี่นะคะ เหมือนหมูสามชั้นบ้านเรา น่ากินมากเลยこのまま食べられます。
食べれません。 <laughs> 食べれません。豚は食べたことない。
นี่เป็นเครื่องปรุงที่เราจะเอาไว้ใช้ทำข้าวแกงกะหรี่นะทุกคน ดูสีเยอะมากเลยปกติไม่ทำเยอะขนาดนี้นะที่บ้าน เราจะใช้แค่แบบว่าเครื่องมีแกงกะหรี่แล้วก็นมสดนะคะ แต่นี้พี่ชายเลยแบบเชี่ยวชาญทางด้านการทำข้าวแกงกะหรี่แน่เลยกลิ่นหอมมากเลย
お肉。
ว้าวน่ากินมาก อันนี้เป็นลิ้นวัวนะคะこれ牛牛タンかな
Japane Japanese お肉。
จะเป็นอิสโตนิกอันนี้เป็นลิ้นวัวโอ้ยโซ่อืมนี่คือทุกคน น่ากินมาก
やばい。温度がもう。
อืม อืม อร่อยมาก
うまっ。うわ、ハラミうま。この辛もらおうかな。あれやばい。うまっ。
อืม ทุกคนอันนี้นี่ข้าวหน้าแกงกะหรี่ของเรานะคะ
うん。
น่ากินมาก
いただきます。
อืมกลิ่นหอมด้วยนี่ อืมおいしい。
美味しいよね。
うん。
อร่อย
あ、いいね。
うん。
じゅう当たり。と、味何が入ってん
あ、何か入ってる。あの、パクチーと、ニンニクと、
うん。
蜂蜜、
えー、
で、醤油。
うん。
うん。それくらいか。
えー、
ไก่ย่าง
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็เป็นวันที่สองนะคะของการแคมปิ้งนะ ก็เดี๋ยววันนี้เรา plan ว่าเราจะกลับกันนะคะ ทางสถานที่เนี่ยจะให้เราอยู่ได้ถึงบ่ายสามโมงนะ ก็อาจจะกินข้าวกลางวันอะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วก็เก็บของเก็บเต็นท์นะคะ กลับบ้าน เออ เมื่อคืนคือแบบจะบอกว่าหนาวมากทุกคน คือตอนช่วงตอนเช้ากลางวันหรืออะไรเงี้ยคืออากาศอะดี ก็คือแอบร้อนนิดนึงด้วยแหละ แต่พอกลางคืนอะตกกลางคืนคือหนาวมาก นอนแทบไม่ได้ แต่ว่าพอตอนเช้ามาคือแบบตีห้านิดๆอะพระอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้วอะเออ อากาศดีมาก มีขนมปังนะคะ อาหารเช้าของเราเขาให้อันนี้ซุปเมื่อวานต้มจืดเต้าหู้หมูสับ
かわいいね。
いや、スープも飲んでよ。じゃん。
美味しいね。
อืมโอเคサンドイッチ。
うんうん
อร่อย
うん。コーラ飲むよ。